สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้เรากลับมา
เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาที่วัดมหาวนารามนะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เราก็มากราบสักการะพระสารีริกธาตุของอ่าของพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นพระโมคคัลลานะแล้วก็พระสารีบุตรหรือเปล่าอ่าใช่ครับผม
ใช่เบื้องซ้ายเบื้องขวา
เบื้องซ้ายเบื้องขวานะครับผมวันนี้เราก็มากันกับ คุณยายคุณยายที่บ้านนะครับผมพอดีคุณยายอยากมาก็เลยพาคุณยายมานะครับผมอีกใจหนึ่งเราก็อยากมาด้วยแหละครับผม เพราะที่เลิกงานแล้วก็ขับรถจากร้อยเอ็ดมาก็มาที่วัด อ่ามาที่จังหวัดอุบลราชธานีที่วัดมหาวนารามนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศด้านในครับวันนี้เป็นวันแรกครับที่เปิดให้สักการะครับเป็นวันที่สิบนะครับผมวันแรกคนเยอะมากทุกคน
มาอุบล
ตอนนี้เราเดินอ้อมวัดมานะครับ เพราะว่าเดินไกลมากทุกคน ถามว่าไกลไหมก็เดินมาแล้วประมาณสองร้อยเมตร ยังไม่ถึงจุดหมายนะ เพราะว่าเราต้องเดินอ้อมอ้อมอ้อมข้างหลัง น้องนโมมาด้วยนะครับผมวันนี้เย้ นี่พาน้องนโมกับพี่นาวามาด้วยแล้วก็คุณยายๆนะครับนี่คุณยายของน้องนโมก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ยายๆจากข้างหลังนะครับ วันนี้เราก็มากันประมาณหกเจ็ดคนมารถคันเดียวครับ คนเยอะมากทุกคนดูข้างหลังนี่ก็เยอะมากนะดูข้างหน้า ก็หลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคนโอ้โห สุดๆเลยนะครับวันนี้ ใครที่ยังมาก็มีเวลาเปิดนะครับผมตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสองทุ่มนะครับเห็นเขาลงในข่าวนะ จากเก้าโมงถึงสองทุ่มถ้าใครมาก็มาได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดวัดอุณหภูมิครับผม
เกงเอ้ย
ฮะ
ใส่บ่ได้เด้อครับ เกงขาสั้นบ่ได้เด้อครับ เกงขาสั้น
ขาสั่นใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้เราใส่ขาสั้นเข้าไปนะครับเขาไม่ให้เข้านะครับเราต้องมาซื้อกางเกงขายาวอยู่ด้านนอกนะครับผมผู้ชายก็ต้องใส่ขายาวทุกคนหากใครที่มาก็ใส่กางเกงขายาวเข้ามานะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ขาสั้นเข้ามาเขาไม่ให้เข้านะครับเราต้องมาเตรียมเตรียมมาด้วยนะหากใครที่จะมานะครับผมแนะนำใส่ขายาว <laughs> แล้วก็เสื้อต้องเป็นเสื้อขาวด้วยนะนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มีพี่คนนึงเขาใส่เสื้อเป็นเสื้อลายๆก็เข้าไม่ได้ครับยกเว้นเป็นเสื้อขาวโอเคนะครับผมตามนั้นนะไป ตอนนี้เราไปซื้อกางเกงขายาวมาใหม่แล้วนะครับผม <laughs> เมื่อกี้เราใส่ขาสั้นมาก็เข้าไม่ได้ ตอนนี้เราเข้ามาจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับผมไป เราพาชมเข้าไปข้างในครับผมไปเลย วันนี้คนเยอะมากทุกคน คนเยอะมากมากหน้าหลายตามากทุกคน มาจากหลายจังหวัดหลายนะนะเพราะเมื่อกี้เราก็เจอกับพี่ชายคนหนึ่งเขา ไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาด้วยเหมือนกันกับผมเลยผมใส่ขาสั้นมาเหมือนกันเลยครับผม ดูบรรยากาศด้านในโอ้โห วันนี้เราน่าจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับผม ตอนนี้คนเยอะมากคน มีเจ้าที่ให้บริการตลอดนะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้คณะของเราไปถึงตรงไหนแล้วเพราะว่ามีเราคนเดียวที่เข้าไม่ได้เมื่อกี้นะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้เราเราออกไปนึกว่าแฟนจะไม่รอแล้วนี่เขาเรียกว่าคู่ชีวิตจริงนะครับลูกก็รอเราด้วย นึกว่าเขาไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องต่อแถวเข้าไปข้างในนะครับผมเห็นไหมคนเยอะมากวันนี้ ยอดมากครับผม วันนี้เปิดวันแรกนะครับผม ทำไมเขาเข้ามาได้อ่ะกางเกงขาสั้น อันนี้นะครับจะเป็นอ่าที่เขาถ่ายทอดสดออกมาจะเป็นพระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะเป็นของพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้คนโอ้โหคนหลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเคยมาจังหวัดอุบลก็ว่าได้นะครับเพราะว่าวัดนี้เราไม่เคยมาสวยมากทุกคน สุดยอดมากแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราได้เข้ามาที่ อ่าวัดนี้แล้วก็มากราบสักการะ อ่า เขาเรียกว่าพระสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ พระเบื้องซ้ายแล้วก็เบื้องขวานะครับก็คือพระอ่า สารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะนะครับผม เราเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับเราต้องอยู่แถวๆนี้นะครับผม นี่ครับเราเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับผม เมื่อกี้เราเข้าไปข้างในไม่ได้ทุกคนก็แอบเสียใจอยู่แต่แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามาถึงนี้แล้วก็แบบความรู้สึก ใช่ถึงเห็นแค่นี้ก็โคคุ้มค่าแล้วทุกคน เนี่ยถึงถึงเราไม่เห็นอ่าเราก็มีมีมีภาพให้ดูตรงนี้นะครับผม นี่เห็นไหมครับ เราเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วก็เห็นตรงนี้ก็ก็ก็สุขใจแล้วทุกคนนะ คนก็ดอกไม้มาไหว้สักการะตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าข้างในได้ครับ ตอนนี้นะทุกคนระหว่างที่เราจะกลับบ้านเนาะแล้วก็ค่ำพอดีก็หาร้านกับข้าวกินเมื่อกี้ขับวนสองสามรอบก็เลยถามคนในพื้นที่เขาบอกว่าโซนนี้มันจะเป็นโซนที่ขายกับข้าวเยอะมากนะครับผมอยู่ตรงถนนสัมประสิทธิ์นะหากใครที่อยากมาสั่งซื้อเอ่อมามากินข้าวก็ก็เข้ามาได้เลย
ไก่โรงเรียน
ผมเป็นคนร้อยเอ็ดผมไม่รู้ว่าแกโรงเรียนอะไรนะแต่ที่อยู่ตรงนี้คือโรงเรียนสัมประสิทธิ์นะครับ หากใครที่จะมาก็แวะแวะมากินได้ นะครับผมบอกได้ว่าโอเคมากเลยนะเพราะว่าเป็นโซนกับข้าวที่เยอะมากมีทั้งก๋วยจั๊บมีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ผลไม้มีก็มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเชฟหรือว่าจะเป็นอ่า หรือว่าเป็นต่างๆก็ก็มีหมดมันหมูปิ้งส้มตำอะไรมีหมดครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นก็มีหมดนะครับผม หากใครสนใจก็เข้ามาดูก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองกินก๋วยจั๊บร้านนี้ดูว่าจะอร่อยขนาดไหนทุกคนเพราะว่าคนต่อคิวกันเยอะมากนะดูลอง คนต่อคิวกันเยอะมากนะครับผมตอนนี้คนต่อคิวกันเยอะมากจริงครับ ขนาดโต๊ะนั่งนี่เต็มเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาต กินข้าวก่อนนะตอนนี้กับข้าวก็กำลังมาส่งแล้วนะครับผมโอเค ว้าวทุกคนดู โอ้โหน่ากินมากทุกคนชามใหญ่ ชามใหญ่มากอันนี้ธรรมดานะเยอะมาก
อันนี้ตีนไก่ของพี่วาค่ะ
อืม นี่มีทั้งน้ำซุปตีนไก่แล้วก็
อุ้ยเส้นแบบเป็นตาแซ่บ
โอ้โหน่าอร่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูครับว่าเป็นยังไงอันนี้ยังไม่ปรุงนะ
กินเลยกินเลยกินเลยน้ำตาลไง
อือหือ รสชาติจะออกหวานๆนัวๆลงลงตัวกับลงตัวพอดีพอดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเยอะๆมากขนาดธรรมดานะ ราคาเพียงแค่สี่สิบบาททุกคนเยอะมากนะครับ
กินก่อนนะ
อืม หอมหอมเดี๋ยวขออนุญาตปรุงนิดนึงนะครับ
พอไหม
เออมีแกสามี
พอไหมพออะไรอีก เอาหมูเด้งไหม หมูเด้งไหม นี่ฝั่งนี้
อืม เส้นเหนียวนุ่มมากทุกคน
เป็นใครถูกใจ
เส้นเหนียวนุ่มมากรสชาติแซ่บอร่อยนัวครับ แล้วก็เครื่องให้เยอะด้วยนะทุกคนดูเครื่องเยอะมาก
อร่อยไหมลูก
อืม
ใส่
อันนี้เป็นกระดูกหมูเป็นเล้งนะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งเส้นได้เส้นแบบนี้อะ
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดถึงได้เส้นแบบนี้กับ
อืม อืม
แล้วเฮ็ดในตัว
แม่น้ำมันเรา
โอเคครับผมวันนี้เราก็มาทำภารกิจเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็อิ่มใจสุขใจอิ่มบุญนะครับผมก็เป็น
มีความสุขอิ่มบุญ
มีมีความสุขนะครับถึงไม่ได้เข้าไปข้างในก็ตื้นตันนะครับผมหากใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยากที่มาสักการะนะผมมีเวลาเข้าทุกคนเวลาเข้าก็คือ
ถึงวันที่สิบสาม
อ่าจะมีวันวันนี้ก็คือวันแรกวันที่สิบนะครับผมวันที่สิบมีนาเป็นวันแรกนะครับผมแล้วก็ไปจนถึงวันที่สิบสามนะครับผมแล้วก็มีเวลาเข้าก็คือเก้าโมงไปจนถึงสองทุ่มทุกคนหากใครมาก็มาได้นะครับผมแต่สำหรับใครที่ใส่กางเกงขาสั้นมาผมแนะนำให้ใส่กางเกงขายาวนะครับเหมือนเดี๋ยวจะเหมือนกับผมเพราะว่าผม
กับในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติจำนวนสิบสามท่าน
ต้องไปเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงขายาวนะครับ นี่ต้องไปซื้อกางเกงขายาวมาใส่นะเมื่อกี้นะนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมเสื้อต้องเป็นเสื้อขาวนะเพราะว่ามีพี่คนนึงเขา
ได้ถวายไทยธรรมพร้อมด้วยไทยธรรมแด่พระสงฆ์สามท่านที่อาสงฆ์
ใส่เสื้อลายๆมาก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับผมโอเคนะ
ได้รายนามผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้
ใช่
ท่านที่หนึ่งท่านพลตรี
ไอ้คนนั้นแหละอ่า หากใครที่จะมาก็เข้ามาได้ทุกคนโอเคครับ
อัครพลวงประดับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสอง
เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมครับ
ท่านที่สองท่านพลตำรวจตรีประสงค์เรืองเดช
ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับผมฝากด้วยนะช่องน้องนโมกับพี่นวานะครับผมช่องทาง YouTube นะครับผมบ๊ายบา
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ท่านที่สามท่านอมรนิลประเดิมสมาชิกวุฒิสภาพร้อมด้วยภรรยา
ย
ท่านที่สี่ท่านสมเพชรสร้อยศักดิ์ภูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล